อย่าสร้างแบรนด์เด็ดขาด ถ้าคุณยังไม่รู้สิ่งนี้ กับ สาม เทคนิคนะคะที่จะทำให้คุณขายดีแบบไม่เจ๊งสินค้าไม่ค้างสต็อก ทุกวันนี้นะคะการทำแบรนด์นะคะแค่คุณมีเงินก้อนเนี่ยคุณก็สามารถมีแบรนด์เป็นของตัวเองได้ แต่แบรนด์ของคุณเนี่ยจะเติบโตจะมียอดขายเพิ่มขึ้น จะมีการสั่งซื้อมากขึ้นแค่ไหนมันอยู่ที่การตลาดของคุณ อย่าเพิ่งทำแบรนด์เด็ดขาด ถ้าคุณยังไม่รู้เทคนิคในสิ่งที่แขจะบอกต่อไปนี้นะคะ หลายคนที่พลาดในการทำแบรนด์มากที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะ คุณยังไม่ลอง test ตลาด ยังไม่ลอง test ความต้องการของสินค้าตัวนั้นว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยจะขายได้ไหม จะขายได้หรือว่าขายไม่ได้ แต่คุณเนี่ยเอาเงินก้อนก้อนนึงเนี่ยไปลงทุนนะคะเพื่อที่จะผลิตแบรนด์สินค้าของคุณ และคุณเนี่ยยังไม่รู้ความต้องการของตลาดเลย ว่าตลาดเนี้ยว่าสินค้าตัวเนี้ยเป็นที่ต้องการของตลาดออนไลน์หรือเปล่า วันนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณจะทำแบรนด์สินค้าของตัวเองนะ ข้อที่หนึ่งที่แขจะให้นะคะ นั่นก็คือคุณต้องเอาสินค้าตัวนั้นนะคะ มาทำการ test ตลาดดูก่อนนะคะ มาลองทำการยิง ad โฆษณา มาลองทำการตลาดให้กับสินค้าตัวนั้นดูก่อน ว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยมีคนต้องการสินค้าตัวนั้นหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามียอดสั่งซื้อเยอะ มีการสั่งซื้อเยอะขึ้นนะแสดงว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาด หลายคนเนี่ยพลาดเรื่องนี้มากเลยนะคะ เกี่ยวกับการทำแบรนด์ หลายคนอ่ะมีความเข้าใจผิดๆว่าเราต้องมีแบรนด์เป็นของตัวเองก่อน เราต้องสต็อกสินค้ามาก่อน เราต้องสั่งโรงงานผลิตก่อน เราถึงจะสามารถนำสินค้าตัวนั้นเนี่ยมาขายได้ แต่เปล่าเลยค่ะ คุณสามารถนำสินค้า testing กับโรงงานนั้นๆเนี่ยมา test ตลาดก่อนได้ โดยการสั่งขั้นต่ำ สั่งสินค้าที่มันน้อยที่สุด เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องเสียเงินก้อนโตไปสต็อกสินค้ากับโรงงานที่คุณสั่งผลิตนะคะ อันดับแรกเลย คุณลองเอาสินค้า testing ของเขาเนี่ยมาทำการตลาดก่อน มาลองใช้แล้วก็มาลองทำการตลาดดูก่อน ว่าสินค้าตัวเนี้ย คนกลุ่มไหนที่มีความต้องการสินค้าตัวนี้บ้าง เมื่อเอาสินค้าตัวนี้มาขายจริงๆแล้วเนี่ยจะมีสักกี่คนที่สั่งซื้อสินค้าตัวนี้ ไม่ใช่ว่ามีเงินก้อนหนึ่งแล้วก็เอาไปจ้างโรงงานผลิตสินค้าออกมา แล้วค่อยเอามาขาย แล้วก็มานั่งปวดหัวเกี่ยวกับการทำการตลาดนะ สิ่งแรกที่คุณต้องคำนึงเลย นั่นก็คือการหาลูกค้า หลายคนนะคะไม่นึกถึงข้อนี้เลยนะคะ หลายคนนึกถึงแต่จะต้องมีสินค้าก่อน มันถึงจะขายได้ จะต้องมีสินค้าก่อน มันถึงจะทำแบรนด์ได้ จริงๆไม่ต้องนะ คุณสามารถเอาสินค้า เอาตัว testing ของบริษัทนั้นๆเนี่ย เอาตัว testing ของโรงงานนั้นๆเนี่ย มาทำการตลาดก่อนได้ มาลอง test ad ก่อนได้ มาลองยิง ad ดูก่อนได้ ว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยมีคนอยากได้หรือเปล่า และคุณจะได้ไม่ต้องเสียเงินก้อนโตไปลงกับสินค้าตัวนั้น ซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่ามันขายได้หรือว่าขายไม่ได้ คุณจะขายของ คุณจะสร้างแบรนด์อะไรก็แล้วแต่ คุณต้อง test ตลาดดูก่อนว่ามีความต้องการในตลาดนั้นหรือเปล่า ว่ามีคนต้องการในสินค้าตัวนั้นหรือเปล่า ฝากไว้ให้คิดสำหรับคนที่อยากสร้างแบรนด์ อยากทำแบรนด์ ให้ลองทำแบบนี้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ